ตัวเนาะกิน ดิบๆไปต้องย่างเนาะแต่ว่า ยายต้อยก็มักกันย่าง นี่ขวัญคุณแนว เห็นอยู่บ่พี่น้องเพื่อนๆเห็นอยู่บ่นี้นี่มัม มัมได้เอามาปิ้งมาย่างเลยค่ะ บางครั้งก็กินสดๆไปเด้อของกินของอัน ขายก็หลายหลายค่ะเด้อเพื่อนๆเบิ่งดูมาลินไหมมาลินฟ้า ทั้งใหญ่ทั้งยาวยาว อ่ะน้องอัน <laughs> แม่ค้าก็สวยสวยเด้อละแม่ค้ากัน
เพิ่งใส่อยู่บ่พักอันนี้
ซื้ออาหารดูเพื่อนจีพึ่งเพื่อนอาหารหลายหลายมากไป หลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยเพิ่งสวยกันด้วย ยายต้อยกัน ลืมเอาของเด้เพื่อนๆเบิ่งดูมาลินไหมมาลินฟ้า ทั้งใหญ่ทั้งยาวยาว มีทุกอย่างเลยค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ เบิ่งดู เพื่อนๆเบิ่งดูนี่ยายต้อยละให้ให้ซื้ออาหารดูเพื่อนจีพึ่งเพื่อนอาหารหลายหลายมากไป หลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยเพิ่งสวยกันด้วย ยายต้อยกัน ลืมเอาของซื้ออาหารดูเพื่อนจีพึ่งเพื่อนอาหารหลายหลายมากไป หลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยเพิ่งสวยกันด้วย ยายต้อยกัน ลืมเอาของ เห็นอยู่บ่พี่น้องเพื่อนๆเห็นอยู่บ่นี้นี่มัม มัมได้เอามาปิ้งมาย่างเลยค่ะ บางครั้งก็กินสดๆ
โอ๊บอันนั้นอยู่ดีนี่นั่น
ยายต้อยกับผ้ามาส่งผ้ามาเบิ่งอันตลาดสดอันหมู่บ้านนั้นยายต้อยมีทุกอย่างเลยค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ เบิ่งดู เพื่อนๆเบิ่งดูนี่ยายต้อยละให้ให้ ไปเด้อของกินของอัน ขายก็หลายหลายค่ะ
บ่บ่นี่มาแต่จะพักแห้งบ่
ถ้าเพื่อนๆมาตลาดค่ะมื้อนี้นะมาส้มเบิ่งอาหารการกินหลายหลายอันอยู่เฮือนนั่น
พักเหนาบ่มีเนาะ
เจ๊พึ่งค่ะมื้อนี้ บ้านยายต้อยของเฮ็ดกะตันเนาะ
ทางหวาน คุณพ่อคุณหวาน
มีคู่อันคู่แนว พาชมตลาดตลาดสดค่ะ ตลาดในหมู่บ้านค่ะยายต้อยได้เป็นว่าพุ่นละได้เป็นว่ายายต้อยพุ่นละตอนนี้ เบิ่งนำกันเด้อค่ะ ซื้ออาหารดูเพื่อนจีพึ่งเพื่อนอาหารหลายหลายมากไป หลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยเพิ่งสวยกันด้วย ยายต้อยกัน ลืมเอาของ อ่ะน้องอัน แม่ค้าก็สวยสวยเดี๋ยวเราแม่ค้ากัน
เพิ่งใส่อยู่บ่พักอันนี้
อ่ะน้องอัน แม่ค้าก็สวยสวยเดี๋ยวเราแม่ค้ากัน
เพิ่งใส่อยู่บ่พักอันนี้บ่บ่นี่มาแต่จะพักแห้งบ่
พาเพื่อนๆมาตลาดค่ะมื้อนี้นะมาส้มเบิ่งอาหารการกินหลายหลายอันอยู่เฮือนนั่น
พักเหนาบ่มีนะเพิ่นเนาะ
เจ๊พึ่งค่ะมื้อนี้ มีทุกอย่างเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เบิ่งดู เพื่อนๆเบิ่งดูนี่ยายต้อยละเฮาให้ ได้ขวัญคู่แนวเฮือนเจ๊พึ่งน่ะหลานเพิ่นกับหลานใหญ่ มีขวัญคู่แนวเพื่อนๆเอ้ย สะอมก็มีเด้อเพื่อนๆ
อบอันนั้นอยู่เดี๋ยวนี้นั่นไปซื้ออบ
ยายต้อยกับพามาส่งพามาเบิ่งอันตลาดสดอันหมู่บ้านนั่นยายต้อยเด้เพื่อนๆเบิ่งดูมาดินไหมมาดินฟ้า ทั้งใหญ่ทั้งยาวยาวมีทุกอย่างเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เบิ่งดู เพื่อนๆเบิ่งดูนี่ยายต้อยละเฮาให้มีทุกอย่างเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เบิ่งดู เพื่อนๆเบิ่งดูนี่ยายต้อยละเฮาให้เอาอีหลีค่ะยายต้อยเลยอดไม่ได้อยากให้อันเพื่อนๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ทั้งใหญ่ทั้งยาวพูนนะ ยาวก็ฮอดอันนั้นเห็นเด้บ้านยายต้อยของเฮ็ดกะตันเนาะ ไปเบิ่งเด้ออัน ให้เบิ่งอัน มารินไหมอันมารินไหมใหญ่ค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวยาวอยู่บ่คะเพื่อนๆใหญ่ยาว ได้ขวัญคู่แนวเฮินเจพึ่งน่ะหลานเพิ่นกับหลานใหญ่ มีขวัญคู่แนวเพื่อนๆเอ้ย สะอมก็มีเด้อเพื่อนๆบ้านยายต้อยของเฮ็ดกะตันเนาะ ได้ขวัญคู่แนวเฮินเจพึ่งน่ะหลานเพิ่นกับหลานใหญ่ มีขวัญคู่แนวเพื่อนๆเอ้ย สะอมก็มีเด้อเพื่อนๆผักหญ้าก็มีครบหมดเพิ่นขายขวัญสู่แนว นี่ขวัญคู่แนวต้นเนาะกิน ดิบๆบ่ต้องย่างเนาะแต่ว่า ยายต้อยก็มักกันย่าง นี่ขวัญคู่แนว ได้ขวัญคู่แนวเฮินเจพึ่งน่ะหลานเพิ่นกับหลานใหญ่ มีขวัญคู่แนวเพื่อนๆเอ้ย สะอมก็มีเด้อเพื่อนๆ
อบอันนั้นอยู่เดี๋ยวนี้นั่นไปซื้ออบ
ยายต้อยกับพามาส่งพามาเบิ่งอันตลาดสดอันหมู่บ้านนั่นยายต้อย
หวาน คุณพ่อคุณหวาน
มีขวัญคู่แนว พาชมตลาดตลาดสดค่ะ ตลาดในหมู่บ้านค่ะ
โอ๊บอันนั้นอยู่ดี
ยายต้อยกับพามาส่งพามาเบิ่งอันตลาดสดอันหมู่บ้านนั่นยายต้อยซื้ออาหารดูเพิ่นจีพึ่งเพิ่นอาหารหลายหลายมากหลาย หลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยเพิ่งซอยกันเด้อ ยายต้อยก็ ลืมเอาของเอาอีหลีค่ะยายต้อยก็เลยอดไม่ได้อยากให้อันเพื่อนเพื่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ทั้งใหญ่ทั้งยาวพูนนะ ยาวก็ฮอดอันนั้นเห็นยายต้อยได้เป็นว่าพูนละได้เป็นว่ายายต้อยพูนละตอนนี้ เบิ่งนำกันเด้อค่ะ ไปเด้อของกินของเงิน ขายก็หลายหลายค่ะ
โอ๊บอันนั้นอยู่ดี
ยายต้อยกับพามาส่งพามาเบิ่งอันตลาดสดอันหมู่บ้านนั่นยายต้อยเบิ่งเด้ออัน ให้เบิ่งอัน มารินไหมอันมารินไหมใหญ่ค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวยาวอยู่บ่คะเพื่อนๆใหญ่ยาว มีคู่อันคู่แนว พาชมตลาดตลาดสดค่ะ ตลาดในหมู่บ้านค่ะให้เบิ่งเด้ออัน ให้เบิ่งอัน มารินไหมอันมารินไหมใหญ่ค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวยาวอยู่บ่คะเพื่อนๆใหญ่ยาวบ้านยายต้อยของเฮ็ดกระตันเนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้องเพื่อนๆเห็นอยู่บ่นี้นี่มัม มัมได้เอามาปิ้งมาย่างเลยค่ะ บางครั้งก็กินสดๆได้ขวานคู่แนวเฮินเจพึ่งน่ะหลานเพิ่นกับหลานใหญ่ มีขวานคู่แนวเพื่อนๆเอ้ย สะอมก็มีเด้อเพื่อนๆมีทุกอย่างเลยค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ เบิ่งดู เพื่อนๆเบิ่งดูนี่ยายต้อยแหละให้ต้นเนาะกินดิบๆไปต้องย่างเนาะแต่ว่า ยายต้อยก็มักกันย่าง นี่ขวานคู่แนว ยายต้อยได้เป็นว่าพูนละได้เป็นว่ายายต้อยพูนละตอนนี้ เบิ่งนำกันเด้อค่ะ ยายต้อยได้เป็นว่าพูนละได้เป็นว่ายายต้อยพูนละตอนนี้ เบิ่งนำกันเด้อค่ะ ไปเด้อของกินของเงิน ขายก็หลายหลายค่ะ บ้านยายต้อยของเฮ็ดกระตันเนาะ ไปเด้อของกินของเงิน ขายก็หลายหลายค่ะ <laughs> นี่ขวานคู่แนว เฮ็ดหูหนูก็มีได้อัน เพื่อนๆได้เฮ็ดกระตัน ได้ขวานคู่แนวเฮินเจพึ่งน่ะหลานเพิ่นกับหลานใหญ่ มีขวานคู่แนวเพื่อนๆเอ้ย สะอมก็มีเด้อเพื่อนๆ
สัญจรธนภะก็ได้
ได้ขวัญคู่แนวเฮินเจพึ่งน่ะหลานเพิ่นกับหลานไง มีขวัญคู่แนวเพื่อนเพื่อนเอ้ย สะอมก็มีเด้อเพื่อนเพื่อนเอาอีหลีค่ะยายต้อยเลยอดไม่ได้อยากให้อันเพื่อนเพื่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ทั้งใหญ่ทั้งยาวพูนนะ ยาวก็ฮอดอันนั้นเห็นได้เด้อของกินของอัน ขายก็หลายหลายค่ะเอาอีหลีค่ะยายต้อยเลยอดไม่ได้อยากให้อันเพื่อนเพื่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ทั้งใหญ่ทั้งยาวพูนนะ ยาวก็ฮอดอันนั้นเห็นเด็กตัวเนาะกิน ดิบๆไปต้องย่างเนาะแต่ว่า ยายต้อยก็มากกันย่าง นี่ขวัญคุณแนว มีทุกอย่างเลยค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ เบิ่งดู เพื่อนเพื่อนเบิ่งดูนี่ยายต้อยละเฮา